แน่นอนเลยเจ้า <coughs> นี่เสื้อกันหนาว
อืม
นี่ผมแต่ว่ากะนั่นพอตอนนั้นอยู่ดอกเดี๋ยวมีหาตัวใหม่มาให้ดอกเอาตัวนี้ไปใส่ก่อน
โอ้ตัวพอพอใช้กับคนเขา
เออพอใส่ดอกเป็นสีส้มตัวนี้สีคือจังของ
อืม
ของพระอาจารย์ใส่นี่แหละ
อืม
อืม
มันดีเลยใช้มันดีแล้ว
อ่า เดี๋ยวมี มีอันนี้มาให้มีเตรียมนี้คาราบาวสองขวด
อืม
เอานี่ คาราบาวสองขวด แล้วก็ผมมื้อนี้ผมได้อันนี้มาให้นะ
เออ
ได้ตัวนี้ได้ฟังนะ
เออ
มักบ่ เอาจับเบิ่งดูมันเหนียวแต่ว่า วิทยุเด้อ
เออ
วิทยุธานิน ของเจ้าผมเอาให้ เพราะว่าได้ฟัง
ขอฟังฟังฟังบ่บ่บ่เป็นไหม
ฟังบ่เป็น
อืม
เว้ยฟังบ่เป็นก็ สิ่งที่ฟังบ่เป็นฟังได้คือเก่าหั่นละ นี่นี่ที่บอกเดี๋ยวเขาที่บอกเฮ็ดจังไดนะเจ้าก็หมุนไปซื้อล่ะหมุนเนี่ยฟังหยังน่ะเนี่ย นี่นี่นะปุ่มเนี่ยหมุนเด้อล่ะ เอาลองหมุนเด้อ ลองหมุนเออหมุน เออผมมีบอกนะเดี๋ยวว่า เนี่ยปุ่มยังไงเนี่ยลองหมุนเด้อ เนี่ยเนี่ยหมุนหาหมุนหาขึ้น บ่แม่นเดี๋ยวสิบอกเอามือหมุนเอามือหมุน เออมือหมุนเออนี่นั่นละเออนั่นละเออหมุน
อืม
หมุนหาขึ้นเออท่านไม่อยากฟัง เห็นไหม อยากฟังหยังเห็นไหม เออ เออ เห็นไหม เออ เออชัดแล้วเนี่ยชัดแล้วเนาะชัดแล้วก็เออฟังได้เอาเนี่ย บ่อยากฟังอันอื่นเจ้าก็หมุนไปเบิ่งอันอื่น
โอ้
เออเป็นลองฟังดูลองหมุนมึงดู
ข้างล่างคือเปิดปิด
นะ
ข้างล่างคือเปิดปิด
ตัวนี้เปิดปิดเนี่ยข้างล่าง
หมุนไปทางซ้ายสุดคือปิด
อันนี้ หมุน หมุนเด้อ อันนี้ปิดปิดอย่างเงี้ยหนังแป๊ก นั่นละคือปิดเปิดแล้วมั้ยน่ะ
คือปิด
อืม
เปิด
เออปุ่มข้างล่างคือเปิดปิด
นั่นละ นั่นละ อันนี้ปิดเปิดมีสองปุ่มนึงดอก
โอ้
เออปุ่มนี่หาขึ้นนะเทิงน่ะปุ่มยังไงน่ะ
อืม
ต้องหมุนนู้นน่ะมัน เนี่ยปุ่มเนี่ยเทิงน่ะอันนี้เสาอากาศเออ
เสารับสัญญาณ
เสารับสัญญาณ
อ๋อ
เออ อันนี้เสารับสัญญาณจะเอาเอาอันนี้ได้ มุดลงได้นะเห็นไหมเห็นไหม อืมเห็นไหมอ่าแล้วมันก็ดึงขึ้นมาเนี่ยดึงขึ้นในแห้งเออเอาละอ่านี่รับสัญญาณ
บ่คำคันวิทย์เขาอยู่ตำตำรวจเอาเอาอยู่กับของตำรวจนะ
เอาอย่างก็
อืม
เอาอย่างก็
บ่คำกับของตำรวจเอาอยู่
ของ เออ เอารถของผมนี่ละรถอ่ะ
อืม
ของรถสสนี่ละเอาเนี่ยเราหมุนไว้มาเนี่ยเอาหมุน
ผ่อนเสียงบอกเลาผ่อนแบบใด เออ ผ่อนแบบใดบอกเลา
อืมหาขึ้น
หนึ่งสี่เก้าสี่เก้านะครับ เรื่องโรคกระครับถ้าข้าเจ้าผลิตตามขั้นตอน
อ่า อ่าอยากฟังอย่างกันนะ
ว่าง่ายว่าเคลือบสีก่อนนะครับอ่าถ้าสีก่อนวาดรูปเลิศลวดลายก่อนนี่ค่อยเคลือบจังสินะครับบ่แม่นว่าเคลือบมาเรียบร้อยแล้วจังค่อยมาวาดสีที่หลังเลยก็เคลือบทับอีกเทื่อนึงจังสิ
อืม อ่า ผ่อนเสียงข้างใต้ นี่ผ่อนแต่เสียงข้างใต้นี่คือผ่อนเสียงเออ ผ่อนเสียงอ่า
นะครับมันก็นะ
ผ่อนเสียงได้
เบิ่งแล้วมันงามอยู่แล้วสีสันสดใสแต่เพียงแต่ว่านะมันเป็นอันตรายต่ออ่าสุขภาพเฮามันก็บ่คุ้มล่ะแม่นบ่
ลองผ่อนเด้อผ่อนเสียงเด้อ ผ่อนเสียงเด้อ ผ่อนหมุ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 นใต้หมุนผ่อนเสียง
สามครับซ้ำไม้นะครับ
หมุนอีก
นะหลายคนเห็นชามเป็นไม้บ่น่าจะมีสารพิษอหย่างเด้นะ
หมุนอีก นี่เห็นว่าผ่อนเสียงอ่ะ
ซ้ำไม้เป็นที่นิยมพอมี
อืมผ่อนเสียง เออ
ถ้าเพิ่มเสียงก็หมุน
ลัก
เพิ่มเสียงก็
ขึ้น
เอกลักษณ์สวยงาม
หมุนขึ้น นั่นละเพิ่มเสียงอ่ะ
แต่ค่อนข้างทนทาน แต่จุดอ่อนสำคัญก็คือไวต่อความชื้น
เอออ่า อ่า